ครับ สวัสดีครับบรรดาพี่น้องยูทูบ พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ทีนี้ก็หน้าฝน เลยมาอัปเดตสถานการณ์ลำแม่น้ำฝางหื้อพี่น้อง FC เฮาได้ชมกั๋นสักหน่อยเนาะ น้ำก็บ่นักนะ น้ำยังไม่เยอะเลยเนาะครับเนาะ แค่ตกหน้าฝายน้อยเดียวเนาะ แต่ก็น้ำยังพอใช้อยู่เนาะ น้ำพอใช้อยู่ ก็ล้นน้อยเดียวเนาะครับเนาะ ก็มีจาวบ้านเปิ้นหาป๋าอยู่เนาะ ตี้หน้าฝาย ก็บ่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะ มันเป๋นทราย ทรายมาทับมาถมอยู่หน้านี้เนาะ แต่มันก็จะมีเป๋นบางจุดตี้มันเป๋นฮ่อง มันจะลึกๆ หน่อยเนาะครับเนาะ ดูน้ำตกหน้าฝายงามๆ เนาะครับเนาะ นี่ ก็บ่ลึกเท่าไหร่เนาะครับเนาะ เพียงหน้าอกประมาณนั้นเนาะ โอ้ จะถึงคออยู่แล้วเนี่ย โอ้ ถึงคออยู่แล้วเนี่ย ลึกสุดน่าจะเพียงคอเนาะครับเนาะ นี่ละ ลุยไปพุ้นละ ลุยข้ามฟากไปพุ้นละ ทางด้านนี้ก็ มีแต่หญ้ารกรุงรังไปหมดเลย พาพี่น้องไปชมทางด้านบนเนาะ ซึ่งก็จะมีราวกั้น เนาะ กันตกกันเด็กๆตกเนาะ เพราะว่า ถ้าวันหยุดจะหรือว่า ตอนแลงตอนค่ำเนาะ เด็กๆเลิกจากโรงเรียน ก็จะมาแอวมาเล่นกัน เพราะมีสถานที่ ให้ละอ่อนเขาเล่นอยู่เนาะ อยู่ใกล้ๆเนาะ เป็นน้ำตกหน้าฝายเลย ป้ายก็ชำรุดไปหมด <laughs> เหลือน้อยเดียว มาดูคุณลุงแก ใส่ วางดักตะข่ายเนาะ ดักตะข่าย เขาดูรู้สึกหรือเขานึกว่ามันจะ ลึกๆเนาะ แต่แกเป็นคนพื้นที่บ้านแกอยู่ใกล้ๆนี่แก จะหูเนาะว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้น แกน่าจะหู แต่ตั้งบนวุ่นน่าจะลึก เพราะว่าช่วงหน้าแล้ง รถแมคโครเพิ่นมาจกเอาทรายเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแนว ที่แกวางตะข่ายไว้หรือเปล่า เนาะ เป็นแนวเหยียดขึ้นไปข้างบนนู่นหลักมีบนนู่นนะ ปูนนะครับเนาะหลักแบบนี้ปุ่น จะมีนอนหลักอ่ะ ก็จะวางตะข่ายลงมา มันจะเท่เลยเนาะ เอามาดูคุณลุงแกสักหน่อย แกน่าจะวางไปแล้วก็วางกลับพลิกมาเนาะ เราจะลองดูแกเนาะ ระดับคานนี่รู้สึกว่า จะบ่ค่อยได้ระดับเท่าใดเนาะ ทีนี้ระดับน่าจะสูงกว่าเพื่อน น้ำก็เลยบ่ตกเนาะ ทางด้านปุ้นน้ำเพิ่นตก เกือบจะคู่ช่องคู่ช่องเลย ตกคู่ช่องนี้จะมีช่องนี้ช่องเดียวที่มัน น่าจะสูงกว่าเพื่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขอคุณลุงแก คือขั้นละกะ โอเคเนาะที่ขั้นแล้วเนาะคุณลุงแก ก็เลยปล่อยแล้วฮั่น น่าจะมีอย่างจะหมายไว้อยู่ คุณลุงแกก็มาละ คนสู้ชีวิตนะครับเนาะ ตาแก้บ่หันนั่นน่ะ แล้วถือไม้หลักไปละ คือน่าจะมาเอาหลักไป มัดกับ ตะข่ายของแกที่แกปล่อยทิ้งไว้เนาะ แสดงว่าแกเก่งมากๆเลย ที่ยังจำได้เนาะว่า ที่ไหนเป็นที่ไหน ถึงแม้ตาแกจะบ่เห็นเนาะครับเนาะ มาละ โอ้โหว่า จะหาเจอก่อนเนาะ เอามาดูความสามารถของแก แกรู้ละว่า ทางนี้ไปมันได้ พลิกขึ้นไปละ เราจะดูว่าแกหาเจอแล้วยัง นี่แกน่าจะหาเจอแล้วเนาะครับเนาะ นี่ ว้าวสุดยอดสุดยอด แกจะเอาหลักไปปักแล้วก็มัดตะข่ายติดเนาะ นี่ บ้านแกอยู่บ้านนี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ เดี๋ยวจะเดินมาเนาะครับเนาะ แกจะมาหากิ๋นตรงนี้ทุกวันทุกวันเนาะ บางครั้งก็ลงไปตางต๊องฝายเนาะ บางครั้งแกก็จะมาหากิ๋นบนหน้าฝายเนาะครับเนาะ เป็นสถานที่หากิ๋นของแก ก็เข้าใจ๋ว่าน่าจะ 70 กว่าแล้วเนาะ นี่นะ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรละ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลก์ กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะครับเนาะ